ครับผม <laughs> ลนไม้พุงครับ <laughs> ไม้พุง ตัดมา ลนถ้าไม่ลนทำไม่ได้นะครับมันเป็นสีดำ อย่าเข้าใจว่ามันจะง่ายนะครับ <laughs> สานหวดไม่ใช่ง่ายนะครับ ต้องลน มันเป็นสีเขียว <laughs> มันเป็นสีเขียวไม่ได้นะครับ ได้อยู่แต่เป็นตอกดำ เขาจะไม่ซื้อครับ <laughs> ต้องลน ต้องลนให้มันสุกครับ ต้องลนให้มันสุก ให้เป็นสีแบบนี้ ให้เป็นสีแบบนี้ ได้ครับถ้าเป็นสีแบบนี้ได้โอ้ร้อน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  นี่ ให้เป็นสีแบบนี้ กันมอดไปด้วย <laughs> แบบไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไม้อะไร ก็ตาม ถ้าลนไฟ มันจะไม่เกิดมอดครับมอดจะไม่กิน <laughs> นานๆนานๆก็กินเหมือนเดิมครับ <laughs> ถ้าไม้อ่อน <laughs> ถ้าอ่อนจริงๆไม่กินครับ <laughs> ถ้าอ่อนจริงๆไม่กิน ถ้าไม้ทำตอกข้าวได้นี่ไม่กินครับ <laughs> จากตอกไว้ เอาไม้ไผ่มาจากตอกไว้ข้าม3 ปีก็ยังใช้ได้อยู่ครับ <laughs> มอดไม่กินจากตอกก็ไม่ผุ <laughs> ไม้พุงก็เหมือนกัน ลำสีเขียว <laughs> ตัดมาวันนี้ครับ ตัดมาวันนี้ ก็จะได้แล้วครับได้แล้ว เอามาใส่ใหม่ ใช้เวลาลนนานหน่อยครับ เอามาใหม่ ลนให้มันสีขาวครับ อย่าให้มันไหม้เกินไป เดี๋ยวตอกจะขาด เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ครับ มันไปตอกไหม้ ต้องพอดี <laughs> ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับในการลน <laughs> ต้องใช้ฝีมือหน่อย ไม่ใช่คิดจะลนยังไงก็ลน ยามจักไม่ได้นะครับ มันเป็นจุดเป็นจุดที่ไม่สุกที่ไม่สุก มันจักบลือปืดปัด <laughs> มันใช้ไม่ได้ โอ้ควันไฟมากครับ PM 2.5 ตามครอบครัว <laughs> ไม่ใช่เกิดจากควันรถบรรทุกครับ <laughs> ร้อนก็ร้อน ร้อนก็ร้อนลนไฟ ลนไม้พุง วิถีชาวบ้านครับวิถีชาวบ้าน ส่วนมากจะสานหวด <laughs> ไม่ได้สานมวย สานหวด ร้อนมากครับ จบแค่นี้ครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม <laughs>